วิธีออกเสียง th ที่หลายคนออกเสียงไม่ได้กันนะคะ วันนี้ครูจะมาบอกวิธีฝึกออกเสียง th เนาะนักเรียนหลายคนนะคะ บอกว่าเสียงนี้หินมากๆ เสียงนี้ยากมากๆ ออกไม่ได้เลยค่ะครูนะคะ วันนี้เอาวิธีการออกเสียงมาฝากนะคะ th นะคะเขาจะมีสองเสียงนะคะ ก็คือเสียง voice กับเสียง unvoiced นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเสียง unvoiced กันก่อนนะคะตำแหน่งของปากของ th นะคะเนาะลิ้นนะคะปลายลิ้นนะคะ อยู่ระหว่างฟันบนกับฟันล่างนะคะนะวางเบาๆนะคะ อย่ากัดลิ้นตัวเองนะคะ อย่างนี้นะคะนะคะเอาปลายลิ้นออกมาเล็กน้อยนะคะ อย่าให้เกินตรงตรงปากของเรานะคะอ่าอย่าให้เอาออกมายื่นเยอะจนเกินไปหรือว่านะคะอยู่ใต้หลังฟันเรานะคะมันก็จะไม่เป็นเสียง th นะคะมันก็จะไม่เป็นเสียง th เนาะอ่ะพอได้หลังนั้นนะก็เอาลมออกมาผ่านตรงลิ้นด้านบนนะคะออกช่องลมออกมา แบบนี้นะคะเสียงเขาจะเบาๆแล้วก็จะมีเป็นเสียงลมนะก็คือเสียง unvoiced อ่ายกตัวอย่างเช่นนะ think thank you thank you thought thought theory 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 เห็นไหมคะถ้าเกิดถ้าเกิดเราเอาลิ้นออกมาไม่พ้นนะมันจะเป็นเสียงเทเทเทจะกลายเป็นเสียง t นะคะอ่ะต่อมานะเสียง voice นะคะอ่ะ voice ก็คือเสียงที่มีเสียงเราออกมาด้วยนะคะตรงนี้ให้ดูตรงนี้นะคะนะมันจะมีการสั่นสะเทือนนะนะคะก็จะต่างจากเสียง unvoiced นะคะปากเหมือนกันนะคะตำแหน่งปากเหมือนกันนะคะอืมเอามาเป็นอืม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 อย่างเงี้ยนะคะอืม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 นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ these these that that นะคะ then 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 โอเคไหม there there นะคะคำนี้นะคะถ้าลิ้นเราออกมาไม่ออกมานะคะเขาจะเป็นเสียงดีนะนะคะยกตัวอย่างเช่นไม่เอาลิ้นออกมา there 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 นะคะมันจะเป็นเสียง d d.